มื้อนี้ สิบเอ็ด HIGH-LOW มาเยี่ยมคุณต้าฟาร์มนะครับ มาชมงัวบรามัน มื้อนี้น้องอิ๋วบ่ได้มาเด้อครับพี่น้อง แฟนคลับน้องอิ๋วติดภารกิจครับไปเฮ็ดงานมาแต่เช้าครับ มาพ้อแต่พี่เจ้าของฟาร์มพี่ต้าครับเนาะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
อ่าพี่มีงัวนำเสนอบ่ครับมื้อนี้
ครับก็มีงัวแม่ลูกครับมามื้อนี้ มีแม่ลูกลูกแรก ลูกซีไว้ครับ ลูก แม่ลูกลูกแรก
เอาใหญ่จั่งซี้ติ
ลูกงาม ลูกแดงงามครับ
อันนี้ลูกมันนะครับเนาะ
ครับ สำหรับคุณต้าฟาร์มก็มีแม่ลูกแล้วมาฝากมื้อนี้ พอดี สิบเอ็ด ไฮโลช่อง สิบเอ็ด ไฮโลมายาม ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ
ครับ มาซื้องัวนำ
มาซื้องัวนำตัวหนึ่ง <laughs> งัวสาวครับ
ครับ <laughs> ตอนนี้งัวกำลังเดินทางมาครับ
ครับ
ยังบ่ทันถึง ตัวนี้ อ่าบรรยายลักษณะนะครับพี่จุดเด่นของเขาคือหยัง
จุดเด่นก็คือสีแดง ขาแข็งดีครับเนื้อหนังดีครับ ลักษณะดีงัว เนื้อหนังบามันหัวโลนครับ หนางาม
หัวโล้นเองแต่กำเนิดนะครับ
แม่นครับ ครบเครื่องตัวนี้ ลักษณะ ใหญ่ไปหนาเป็นตาเลี้ยงครับ แม่ลูก แม่กับลูกแรก แม่ก็ผสมแล้วครับ แม่ผสมไปแล้ว
จะพาไปเบิ่งแม่นะครับ มันยืนอยู่คนละหม้อง
ครับขาแข้งเล็บดีครับตัวนี้งัวน้อยตัวนี้
อายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
อายุสี่เดือนห้าเดือนที่เขาห้าเดือนครับตัวนี้ กินยาจับได้บายได้ครับโอ้งัวน้อยตัวนี้
เชื่องครับ
เลี้ยงครับ พ่อเลี้ยงครับ อนาคตไกลตัวนี้ ลักษณะดี หัวโลน แม่ก็สดดีแม่ลูกแม่แรก กินยาดีครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบ กว่าอยู่หรอกร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่ ที่เขาร้อยยี่สิบห้าอยู่
เปิดราคาเท่าใดก็
แม่ลูกก็ ว่าเปิดไว้ เอ่อสิบเอ็ดห้าพัน แต่ลูกเขาก็ให้เจ็ดหมื่นเลยเด้ ลูกมัน
ครับ
แม่ก็สี่หมื่นห้านี่นะตีไปง่ายๆ <laughs> แม่มันอยากจอย อาศัยลูกนะ
อาศัยลูก
ครับ เจ็ดหมื่นแม่สี่หมื่นห้า
ขายกันขายก็สิขายไปนำกันตัวติ
ครับขายขายร่วมราคาต่อรองต่อรองได้หลายครับ แม่ลูกคู่นี้ ถูกงาม กินเที่ยงดีแม่ก็เลย
ตัวนี้เป็นแม่นะครับ ลูกแรก
แม่แรก
ท้องตัวแรกก็ครับ
ครับผสมเอ่อ ยังเลยวะที่เคศูนย์ศูนย์เจ็ด
ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด จักมือแล้วครับ ผสม
ได้ประมาณเดือนนึงนี่นะครับ
ผสมผ่านรอบรอบหนึ่งครับ เดือนหนึ่ง ถือว่าให้ลูกดีครับส่งลูกดีเบิ่งจากผลงานแล้ว
แหมแหม ก็ดื้อแล้วครับไม่เป็นไร ไปทางไล่ทั้งสับบ่กล้าไป
ถ้าผู้ใดสนใจเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
แม่ลูกถ้าผู้ใดสนใจครับเปิดไว้สิบเอ็ดห้าพันครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับราคาต่อรองได้ครับ
ครับ
คุณต้าฟาร์ม ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาได้ครับศูนย์แปดห้าครับเบอร์โทร ศูนย์ศูนย์แปด เจ็ดห้าหกหกอีกเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าห้าหนึ่งแปดศูนย์เก้าห้าหกศูนย์ครับอยู่บ้านเขาตำบลเขาอำเภอเมืองมหาสารคามเนี่ยครับ
ครับผม
คุณต้าฟาร์ม
ครับ ขอบคุณครับพี่
ครับเมื่อนี้ขอขอบคุณเสี่ยบอยนะครับ
ครับผม
ที่มาถ่ายทำคลิปให้
ครับ
วันนี้
ขอบคุณครับ
ช่องสิบเอ็ดไฮโล
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวสิมาเยี่ยมดูๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ